โอ้ยได้สปริงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ยสปริงสองตัวไอ้สัตว์เฮ้ยมาเร็วไอ้เหี้ยฮะสปริงสวย
ดีอ่ะ
เงินถึงยังเพื่อน
ถึงแล้ว
พี่เก็ตไม่
เขาจะเข้าไปแล้วเขาจะเข้าไปแล้ว
ถึงแล้ว
เงินจะเข้าแล้วแล้ว
ลงดิลงเลยลงเลยฟิล์มลงกันดิลงเลย
ได้ไหมแอบงัดไอ้แรนดัมปะผมตายไปตัวนึงอ่ะ
ไม่มีกุญแจผมไม่มี
เยี่ยมมาเลย
ตาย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  เตะแล้วพี่เกต
ปล่อยเขาชุบ
ออกให้มา งัดพี่เกตงัดพี่เกตงัด
เย็นไปงั้นเลย
มีกุญแจอีกปะมีกุญแจอีกปะ
มาเอามาเอามา
มีกุญแจอีกปะ
รถไปจอดใกล้ๆหน่อยไหมพี่
พี่เกตมีกี่ดอกพี่เกตมีกี่ดอก
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เป๋า2036พี่
ไปรีบงานอันนี้เดี๋ยวผม
เป้าพี่
เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนผมมีคนมาเดี๋ยวผม
ได้เลย
แล้วผมจะไปต้องไปช่วยนนท์ปะ
ไม่
หลังนู่นใช่ไหม
ได้ไปหลังนู้นอย่างไรนี่ไม่ต้องใช่ไหมโอเค
มาดูไม่ต้อง ไปอยู่ มีไม้สามคนตรงนู้นอะ ไม้สามปากหนึ่ง
สวยได้สกูบี นี่ไงได้ A กับ B นี่ไง ตรงนี้มันชอบเดินแล้วมันชอบเดินถล่ำนะเว้ยมันไม่เบรกให้อ่ะ สวย ได้สปริงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ มาดิ สปริงไอ้สัตว์ 7M ไอ้เหี้ย ผมมือสั่นเลยได้สปริง เฮ้ย ไอ้เหี้ย สปริงมาว่ะ สวยป่ะเปียก ศาสตร์ไม่ออกได้ไงวะสปริง เฮ้ย บอสต้องจับได้จับปืนใช่ใช่ปืนต่อไปให้บอสมัน อันนี้จริงปืนต่อไปให้บอสแล้วก็ แต่บอสถ้าไอ้บอสกับไอ้ฟิล์มมาสองคนอ่ะดูอะว่าใครแบบมันมาแบบมาช่วยมากกว่ากันอ่ะ มาช่วยบ้านมาช่วยอะไรเงี้ยบอสกับฟิล์มอ่ะ สองคนอ่ะถ้าน่ะสองคนนั้นแหละ ไม่ฟิล์มก็บอสอ่ะสองคน ต้องดูว่ามันขยันด้วยครับ ฟิล์มขยันบอสเก่งไอ้ฟิล์มก็เก่งไอ้บอสก็เก่ง เก่งทั้งคู่อ่ะ ก็ไม่งัดอ่ะไม่งัดอ่ะไม่อ่ะเห็นแต่ไม่งัด ไม่งัดงานสุดท้ายตู้สุดท้าย เห็น แต่ไม่งัด เห็นแต่ไม่งัด ไอ้เหี้ยสปริงสองตัวไอ้สัส ไอ้เหี้ย สปริงสองตัว ไอ้เหี้ย อีกตู้อยู่ไหนวะ โว้ยเอ้ย อยู่ไหนวะไอ้ตู้หนึ่งอะ มันปล้นไม่ได้เด้มันปล้นไม่ได้ สปริงอีกตัวหนึ่งปะ ลั่นลั่นสปริงตัวหนึ่งตุ่ม เฮ้ยมาเลี้ยวไอ้เหี้ย โอ้โหสปริงสองมาเลี้ยวหนึ่งไอ้ซ่า แดแดดำแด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 ดำเปียก ลั่นลั่นเลยปะเฮ้ยแต่กล่องไม้มันเหมือนยังไม่หมดเลยเว้ยหมดยังวะ โจรเหรอมาดิกูพร้อมยิงเลยมา ขอลั่นลั่นเลยกันนะ เพลง
ได้อะไรไหม
ได้สปริงสองตัวบาเรลหนึ่งตัว
หูลั่นจัดเต้เอาของเอาของเก็บตรงนู้นมีโอเวอร์
อู้
ตรงไหน
หลังนู้นอะหลังนู้นมีโอเวอร์
เก็บหลังรถก่อนพี่
ไอชุนบอกเฝ้าให้อยู่แต่ว่าทำลูปเดี๋ยวให้ตัวเองไปเข้า ลั่นเกิน
อู้20 กว่าล้านเลยดิ
ใช่
ฝั่งนู้นเพื่อนเข้าแล้วเจฟเข้า
คนดูแม่งบอกกูมีประโยชน์ก็วันเนี้ย
อ๋อเข้าแล้วใช่ปะ
เจเข้าไปแล้วเจเข้าไปแล้ว
ต่อครับเสี่ยเข้าไปได้อะไรบ้างอะครับ
สปริงสองบาเรลหนึ่งครับ
โอ้โห
ลั่นจัดแล้วสปริงแพงจัด
ตีม
ไปตีเลยไหมครับไปตีที่ตู้เลยไหม
ยังครับอย่าเพิ่งเซียนครับ
แต่ ปลาเร็วในตู้แม่งก็เยอะอยู่เหมือนกัน เตงปลาเร็วในตู้มีสี่ตัวเลย
โอเค
ต้องล่ำซาเลนเดอร์
ยังช่วยเอามือเอื้อมไปปิดฝากระโปรงหลังให้ดิ
นะ
มันเปิดไม่หยุดเลยนะ
เครื่องมันร้อน
สปริง2บาเรียว1ครับ
เฮ้ยสปริง2เลยเหรอ
สปริง2บาเรียว1
เย้เราดีมือดีจัด
เกียวตรงนี้ยังพี่
วันนี้
พรุ่งนี้ต้องลุกมางัดตั้งแต่10 โมงอย่างนี้
ไม่นอนวันนี้ไม่นอนเลยแหละเจ๊
โอ้ย
วันนี้ไม่อยากนอน
ผมพี่เกียร์มีคนขายนะ
วันนี้ไม่นอนพรุ่งนี้ไม่เจอใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่
เกียว
ไม่ใช่หรอกพี่ไม่ใช่แบบนั้นถ้าพรุ่งนี้ไม่
ตีไซเลนเดอร์ได้ตัวหนึ่งเลยแค่ปะ
ใช่ตีแฟนได้ตัวหนึ่งก็ตีได้2ตัวเพราะว่าในแก๊งยังมีบาเรียลอีก4ตัว
แต่เขาไปเวลล่างกันนะ
แล้วเฟรมแล้วอย่างนี้ต้องตีเฟรมดิเพราะว่าเฟรมมันหายากใช่ไหม
ใช่
หรือจะขายเป็นชิ้นส่วนแล้วก็
จริงๆอยากขายเป็นชิ้นส่วนซื้อเป็นปืนดีกว่า
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
ใช่เราเพราะ
ไม่ต้องไปเสี่ยง
ถูก
ไอ้ไรหูดับปะ หรอ
มีสารบอกมาแล้วปะ
ความคอย8,000
ว่าถ้าเกิดสมมติจะเอาพวกเฟรมจะเอาพวกชุดปืนสามารถติดต่อเขาได้
เหรอ
ใช่ใช่เขาคิดราคาถูก
โอเค
ได้ contact มาใหม่ คนชื่อโต้
เอาไว้ก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะ โต้การยางเหรอ
ใช่
พี่เกต
เมื่อกี้มา20
ขึ้นแค่
จะซื้อได้นะ
ปืนพอนะพี่ไม่ต้องขึ้นอย่างอื่นทำไมอ่ะ เกตจับมีดอะไรครับคนดูโอ้โห
ถ้าเกิดปืนมัน30เนี่ยเขาก็จะขายให้29 28อะไรเงี้ย
อ๋อก็ดีนะ
เป็นการซื้อขายแต่
บอกเขารับแรกว่าเอาบาเรียลสปริงไปแลกอะไรเงี้ย
ถ้าแรกเขาไม่น่าจะรับเขาน่าจะรับเป็นตังค์มากกว่าปะ แต่เขาบอกขายให้ไดมอนเฮดถูกได้อะ
โอเค แก๊งไหนอะ
ฮะ
แก๊งไหน
ไม่รู้เลยผมได้ contact มา
หน้า31ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ แต่ต้องใส่แว่นว่ะ
มันไม่ขังอะไร
ยังไม่ขังเหรอ
มันไม่ขัง แต่ถ้าเกิด แบบล่างหมวกขาวมานี่ก็คือแบบว่ารอเลยฮะรอมีตอรี่แน่นอนใช่ปะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่
เมื่อกี้น่าจะเป็นแก๊งเทียน
ใช่ใช่
คุกเข่าเหมือนปล้นไม่ได้นะน้อง
จบดู
เอ้ยนี่โชว์ปะเนี่ย
หมอแปด
โชว์ปะเนี่ย
ไม่มีอะไร
เอ้า
แปด
ของเฉยๆพี่ก็จบ
นึกว่า
มันจบไม่ได้
มันจะโดนบ้างอย่าเลย
จบไม่ได้มันต้องแปด
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
เลข
อย่าบอกว่าได้
2023ไหนเจ
กูว่าน่าจะมีชิ้นส่วน
2023
ของดีอ่ะ
สปริงสวย
ยุดมันจะให้ได้ตลอดเลยว่ะยุดเกียร์
สวยเลยสวยอยากงัดบ้านทั้งวันเลยไหวเฮียเอ้ย
ไปต่อไปเว้ย
สวยเว้ยเจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊
ล่าสุดยังบอกให้
ไอเจ๊เจ๊ ขอโทษนะบ้านเมื่อกี้ได้สปริง2บาเรล1
ก็อย่างน้อยมันก็ออก
ไอเจได้ด้วยเหรอ
ได้สปริงเหมือนกัน
ลูกนี้ถ้าคิดเป็นเงินประมาณ30 ล้านนี่กว่าล้านเลย
พี่เกียวจำตอนแรกได้ไหมเปลี่ยนคนงัดเร็ว
เออใครก็บอกเปลี่ยนคนงาน
ส่วนปืนป่ะแล้วไปซื้อเฟรม
ใช่ใช่ขายไม่ตีนะไม่ตีจริงด้วย
แล้วไซเลนเดอร์ตีไหมป้า
ตีไซเลนเดอร์เหอะ
ตีแฟนเดอร์เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์
สปริงต้องใช้ปะ
แล้วเรามีไซเลนเดอร์กี่ตัวป้าในแก๊งเรา
ไม่แฟนเดอร์มีปะไม่มีไม่มี
มีตัวหนึ่งขึ้นให้ป้าไปแล้ว
เออมีตัวเดียว
ตีอีกตัวหนึ่งไหมป้า
มันจะลั่นเท่าวันนี้หรอพี่ก็มันต้องลั่นแล้ว
พี่ลั่นจัดเลยนะพี่
ผมว่ามันต้องลั่นนะวันนี้ดวงมันดีจัด
อ่ะไปดีไปดีไปดีปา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 เอาแค่แฟนเดอร์พอนะ โอ้ยกูเข้าเองกูไม่อยากดีแตกเองเว้ย
เกต5 นาทีแรกยิ้มเกต5 นาทีหลังงอม
ได้ไงเนี่ย
ถือว่าค่าตีเราไอ้นี่เว้ย
แต่ว่าอย่างนี้เลยพี่มีกล่องจูนไหม
โหเข้าบ้านสองหลังนี้ได้เท่าไหร่วะเนี่ย